คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณก่องกาญจน์นะครับ จังหวัดสงขลานะครับ สั่งบูมเมอแรงมวยไทย 190 บาท 1 ตัวนะครับ เลขการทดสอบ D492 ชมคลิปการทดสอบได้เลยครับ D492 บูมเมอแรงมวยไทย ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ในรุ่นเทรนเนอร์การสะบัดข้อมือนะครับ เป็นหลักนะครับ แรงส่งยังไม่ต้องนะครับ เพราะเป็นการฝึกเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนจะเล่นตัวหนาๆในรุ่น Stronger นะครับ อยากให้เล่นเทรนเนอร์กันก่อน สะบัดข้อมือมาเลยครับหน้ากล้อง โอ้โดนกล้องอีกรอบครับ ขยับอีกหน่อยนะครับ สังเกตข้อศอกผมไม่ได้ขว้างแรงเลย ใช้ข้อมือสะบัดปุ๊บโอเค ผ่านครับ บูมเมอแรงมวยไทยทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยทางร้านจะส่งให้ขอบคุณมากครับ